ปวดแบบไม่ทราบสาเหตุค่ะ เราก็เลย ไปลองทำดูเพราะว่าก็คือเรามาดูแลตัวเองก่อนเนาะว่าเราจะดูแลตัวเองแบบไหนอย่างไรนะคะ ค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าท่านผ่านไปผ่านมาได้มาเจอคลิปนี้จากสุภตาเนาะคลายกล้ามเนื้อดวงตามาฝากนะคะคลายกล้ามเนื้อก็คือคิ้วนะคะ ที่เราปวดขมับข้างบนนี่ค่ะปวดขมับด้านนี้เราจะทำให้เราอะค่ะ ตรงช่วงนี้เราไม่สบายเนาะมันก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วก็คลายออกนะคะ แล้วก็คลายออกนะคะมีความรู้สึกว่ามันมันโล่งนะคะ ลองลองลองทำดูนะคะเผื่อเป็นเหมือนสุนะคะ แต่คนละทางเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วิธีที่จะดี <laughs> ต้นไม้แซว ค่ะค่ะลองลองมาดูนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆก็คือนะคะ เราลองมาขมเหมาคิ้วอะค่ะขมขมวดคิ้วเข้าหากันนะคะขมวดคิ้วหากันนะคะ และค้างไว้นะนะคะ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ เราจะขมวดก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วก็คลายออกนะคะ แล้วก็คลายออกนะคะ มีความรู้สึกว่ามันมันโล่งนะคะ ลองลองลองทำดูนะคะเผื่อเป็นเหมือนสุนะคะ แต่ค่ะ สมมุติอย่างสุเองนะคะ สุอาจจะเป็นคนที่เครียดเครียด คือจะทำให้ปวดตรงแก้มนะคะ ปวดร่องแก้มไปถึงหู แล้วก็ปวดจมูกโพรงจมูกด้วยค่ะ และบางครั้งนะคะทำให้ขากรรไกรเรามันเกร็งนะคะ เกร็งแล้วปากเรา ไปก่อยมันจะต่างกันนะคะ การที่จะป่วยก็คือเรามีไข้ใช่ไหมคะ การที่มีไข้สามสิบเจ็ดองศาขึ้นไป นั่นก็คือไข้เนาะ การที่เราเจ็บปวดก็คือเรามาดูแลตัวเองก่อนเนาะว่าเราจะดูแลตัวเองแบบไหนอย่างไรนะคะ ค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าท่านผ่านไปผ่านมาได้มาเจอคลิปนี้จากสุภตาเนาะจะทำให้ปวดตรงแก้มนะคะ ปวดร่องแก้มไปถึงหู แล้วก็ปวดจมูกโพรงจมูกด้วยค่ะ และบางครั้งนะคะทำให้ขากรรไกรเรามันเกร็งนะคะ เกร็งแล้วปากเรา ไปก็เราปวดกับเราเจ็บป่วยนะคะ การปวดกับการเจ็บปวด เราลองมาขมเหมาคิ้วอะค่ะขมขมวดคิ้วเข้าหากันนะคะขมวดคิ้วหากันนะคะ และค้างไว้นะนะคะ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ เราจะขมวดคิ้วขยุ่มกันนะคะ เหมือนกับให้คิ้วเรามาชนกันนะคะเพื่อนๆให้คิ้วเรามาชนกับหัวตา คิ้วชนกันนะคะ ที่กับหัวตาเนี้ย แล้วหลับตานะคะ แล้วว่าเราปวดกับเราเจ็บป่วยนะคะ การปวดกับการเจ็บปวดคลายค่ะ คลายคิ้วของเราค่ะ คลายออกนะคะ คลายออก แล้วท่านลองมาเปรียบเทียบกับตอนที่เรายังไม่ได้ทำดูนะคะ ว่ามันเป็นเช่นไร มันรู้สึกโล่งใช่ไหมคะ การที่กล้ามเนื้อเราหดเกร็งนะคะ มันจะทำให้เราปวด เราจะใช้ยาระงับความปวดใช่ไหมคะ แต่นั่นมันไม่ใช่ที่ถูกวิธีเนาะ แต่จะทราบอย่างไรคะสุค่ะ ก็เลยมาแบ่งปันว่าทำอย่างไรนะคะ การปวดเกร็งกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อดวงตามาฝากนะคะ คลายกล้ามเนื้อก็คือคิ้วนะคะ ที่เราปวดขมับข้างบนนี่ค่ะ ปวดขมับด้านนี้เราจะทำให้เราอะค่ะ ตรงช่วงนี้เราไม่สบายเนาะ มันเสร็จแล้วภารกิจที่เราจะดูแลประจำวันเสร็จแล้วเนาะ คือตัวเราป่วยเราก็ต้องมาดูแลใช่ไหมคะ ค่ะ การที่เราขมวดคิ้วสิบค่ะนับขมวดคิ้วก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วก็คลายออกนะคะ แล้วก็คลายออกนะคะ มีความรู้สึกว่ามันมันโล่งนะคะ ลองลองลองทำดูนะคะ เผื่อเป็นเหมือนสุนะคะ แต่ค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ คือสุทำแล้วมันเห็นผลค่ะ ก็คือเราจะทำช่วงที่ว่าเราว่างนะคะ เรานั่งท่าที่สบาย คือเรารู้ว่าพอเราเราเสียครั้งนะคะ การที่เราเจ็บป่วย ไม่ใช่มาจะเป็นคือปัญหาสุขภาพร่างกายเรารู้คลายกล้ามเนื้อดวงตามาฝากนะคะ คลายกล้ามเนื้อก็คือคิ้วนะคะ ที่เราปวดขมับข้างบนนี่ค่ะ ปวดขมับด้านนี้เราจะทำให้เราอะค่ะ ตรงช่วงนี้เราไม่สบายเนาะนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ คือสุทำแล้วมันเห็นผลค่ะ ก็คือเราจะทำช่วงที่ว่าเราว่างนะคะ เรานั่งท่าที่สบาย คือเรารู้ว่าพอเราเราเสียครั้งนะคะ การที่เราเจ็บป่วย ไม่ใช่มาจะเป็นคือปัญหาสุขภาพร่างกายเรารู้ก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วก็คลายออกนะคะ แล้วก็คลายออกนะคะ มีความรู้สึกว่ามันมันโล่งนะคะ ลองลองลองทำดูนะคะ เผื่อเป็นเหมือนสุนะคะ แต่แต่ละวันทำไมร่างกายของพวกเราไม่เหมือนกันกัน ไม่เหมือนกันทุกๆคนนะคะเพื่อนๆ คืออะไรคะ บางวันเนาะในในชีวิตประจำวันตุ๊กตาก็ดูแลอาม่า แต่ทีนี้ว่าบางครั้งอาม่าไม่นอนนะคะ อาม่าไม่นอนเราก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ค่ะ ปัญหาสุขภาพของเราก็คืออะไรคะ บางครั้งนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ คือสุทำแล้วมันเห็นผลค่ะ ก็คือเราจะทำช่วงที่ว่าเราว่างนะคะ เรานั่งท่าที่สบาย คือเรารู้ว่าพอเราเราเคยได้ อบรมมานะคะ ได้เรียนมาแหละ ค่ะ ก็เลยมาลองทำดูและมันได้ผลดีนะคะ การที่สุปวดขมับเนี่ยค่ะ ปวดขมับมากๆเลยค่ะ แล้วมันคลายค่ะ คลายคิ้วของเราค่ะ คลายออกนะคะ คลายออก แล้วท่านลองมาเปรียบเทียบกับตอนที่เรายังไม่ได้ทำดูนะคะ ว่ามันเป็นเช่นไร มันรู้สึกโล่งที่เราค่ะ อยู่ดีๆก็ปวดศีรษะใช่ไหมคะ โดยไม่ทราบสาเหตุ บางครั้งทานยาไปแล้ว มันก็ไม่หายใช่ไหมคะ ค่ะ การที่มันไม่หายเราก็ต้องไปหาจุด การที่เจ็บปวดนะคะ มันจะทำมาครึ่ง กล้ามเนื้อเราหดเกร็งนะคะ มันก็จะทำให้เรามีไข้ได้นะคะ คือการที่เราจะยังไม่ใช้ยา เราจะใช้ธรรมชาติบำบัดว่าเราไม่ได้นอนใช่ไหมคะ มันก็เครียดเนาะ ร่างกายเราเครียดได้ตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆนะคะ เอาเคล็ดลับการบริหารกล้ามเนื้อ คนละทางเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วิธีที่จะดี <laughs> ต้นไม้แซวค่ะ ค่ะ ลอง ลองมาดูนะคะ ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆ ก็คือนะคะ ใช่ไหมคะ สุค่ะ ทำ ทำเองนะคะ ตัวเองนะคะ เป็น แล้วเหมือนกับว่าเราจะปวดขมับ ปวดแบบไม่ทราบสาเหตุค่ะ เราก็เลย ไปลองทำดู เพราะว่าบางนั้นค่ะ ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้เสียสตางค์เลยนะคะ เป็นการที่เราทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงด้วยค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของร่างกายเนาะ ถ้าเรารู้จักคลายผ่อนคลาย มันก็จะมีประโยชน์กับตัวเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ คลิปนี้จะมีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆ เคล็ดลับดีๆในที่นี้คืออะไรคะ ค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะในแต่ละคนเนี่ยใช่ไหมคะการที่กล้ามเนื้อเราหดเกร็งนะคะมันจะทำให้เราปวดเราจะใช้ยาระงับความปวดใช่ไหมคะแต่นั่นมันไม่ใช่ที่ถูกวิธีเนาะแต่จะทราบอย่างไรคะคนละทางเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วิธีที่จะดี <laughs> ต้นไม้เซล ค่ะค่ะลองลองมาดูนะคะลองทำดูนะคะเพื่อนๆก็คือนะคะก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะแล้วก็คลายออกนะคะแล้วก็คลายออกนะคะมีความรู้สึกว่ามันมันโล่งนะคะลองลองลองทำดูนะคะเผื่อเป็นเหมือนสุนะคะแต่แล้วค่ะมันจะมีเรื่องให้เราอะเครียดทุกวันนะคะเพื่อนๆคือเราไม่เครียดเรื่องงานเราก็เครียดเรื่องอื่นๆบางครั้งการนอนหลับพักผ่อนของเราก็ไม่เพียงพอใช่ไหมใช่ไหมคะสุค่ะทำทำเองนะคะตัวเองนะคะเป็นแล้วเหมือนกับว่าเราจะปวดขมับปวดแบบไม่ทราบสาเหตุค่ะเราก็เลย ไปลองทำดูเพราะว่าบางครั้ง สมมุติอย่างสุเองนะคะสุอาจจะเป็นคนที่เครียดเครียด คือเราค่ะอยู่ดีๆก็ปวดศีรษะใช่ไหมคะโดยไม่ทราบสาเหตุบางครั้งทานยาไปแล้วมันก็ไม่หายใช่ไหมคะค่ะการที่มันไม่หายเราก็ต้องไปหาจุดจะมีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันนะคะเพื่อนๆเคล็ดลับดีๆในที่นี้คืออะไรคะค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะในแต่ละคนใน สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะสุภัตตาจากช่องดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตานะคะคิ้วขยุ่มกันนะคะเหมือนกับให้คิ้วเรามาชนกันนะคะเพื่อนๆให้คิ้วเรามาชนกับหัวตา คิ้วชนกันนะคะที่กับหัวตาเนี้ยแล้วหลับตานะคะแล้วจะมีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันนะคะเพื่อนๆเคล็ดลับดีๆในที่นี้คืออะไรคะค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะในแต่ละคนในที่เราค่ะอยู่ดีๆก็ปวดศีรษะใช่ไหมคะโดยไม่ทราบสาเหตุบางครั้งทานยาไปแล้วมันก็ไม่หายใช่ไหมคะค่ะการที่มันไม่หายเราก็ต้องไปหาจุดตุ๊กตาก็ดูแลอาม่าแต่ทีนี้ว่าบางครั้งอาม่าไม่นอนนะคะอาม่าไม่นอนเราก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะค่ะปัญหาสุขภาพของเราก็คืออะไรคะบางครั้งเราคลายผ่อนคลายมันก็จะมีประโยชน์กับตัวเรานะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้กับการที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยมันต่างกันแบบไหนนะคะลองทำดูก็ไม่เสียหลายใช่ไหมคะมันเป็นการบริหารให้หน้าผากเรานะคะไม่เหี่ยวย่นด้วยนะคะนี่คือค่ะ สมมุติอย่างสุเองนะคะสุอาจจะเป็นคนที่เครียดเครียด คือเราลองมาขมเหมาคิ้วอะค่ะขมขมวดคิ้วเข้าหากันนะคะขมวดคิ้วหากันนะคะและค้างไว้นะนะคะนับหนึ่งถึงสิบนะคะ เราจะขมวดคือเราไม่รู้หรอกค่ะว่าร่างกายเราเครียดแต่เราเห็นรู้แต่ว่าเราอะ ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ข้างในเราอะค่ะมันเครียดการเครียดของเราคืออะไรคะจากการที่คลายกล้ามเนื้อดวงตามาฝากนะคะคลายกล้ามเนื้อก็คือคิ้วนะคะที่เราปวดขมับข้างบนนี่ค่ะปวดขมับด้านนี้เราจะทำให้เราอะค่ะตรงช่วงนี้เราไม่สบายเนาะมันเคยได้ อบรมมานะคะ ได้เรียนมาแหละค่ะ ก็เลยมาลองทำดูและมันได้ผลดีนะคะ การที่สูบปวดขมับเนี่ยค่ะ ปวดขมับมากๆเลยค่ะ แล้วมันกับการที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย มันต่างกันแบบไหนนะคะ ลองทำดูก็ไม่เสียหลายใช่ไหมคะ มันเป็นการบริหารให้หน้าผากเรานะคะ ไม่เหี่ยวย่นด้วยนะคะ นี่คือมันจะต่างกันนะคะ การที่จะป่วยก็คือเรามีไข้ใช่ไหมคะ การที่มีไข้ สามสิบเจ็ด องศาขึ้นไป นั่นก็คือไข้เนาะ การที่เราเจ็บปวดกับการที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย มันต่างกันแบบไหนนะคะ ลองทำดูก็ไม่เสียหลายใช่ไหมคะ มันเป็นการบริหารให้หน้าผากเรานะคะ ไม่เหี่ยวย่นด้วยนะคะ นี่คือใช่ไหมคะ สุค่ะทำเองนะคะ ตัวเองนะคะเป็นแล้วเหมือนกับว่าเราจะปวดขมับปวดแบบไม่ทราบสาเหตุค่ะ เราก็เลย ไปลองทำดูเพราะว่า คลายผ่อนคลาย มันก็จะมีประโยชน์กับตัวเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ คลิปคลายกล้ามเนื้อดวงตามาฝากนะคะ คลายกล้ามเนื้อก็คือคิ้วนะคะ ที่เราปวดขมับข้างบนนี่ค่ะ ปวดขมับด้านนี้และ